ติดบั๊กนะติดบั๊กนะติดบั๊กโอเคติดบั๊ก ไประเบิดตุ้ม ตุ้มหุยทำลายเยอะเหมือนกันนะ สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Iceland Lucky เอ้ย Lucky Island กันอีกแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาฆ่า Wither กันเปิด Lucky Block เพื่อมีคนตายทุกคน <laughs>
<laughs> เรียบร้อย
วันนี้นะคะ
ปล่อยชิปทันที
พี่เกก็อยู่กับพีพี เฟมแล้วก็เนเน่นะคะโอเคมางั้นเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนโดของในกล่องนะคะเพื่อเอามาเปิ
ฟ้าด้วย
ดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปฆ่า Wither ในนั้นกันนะคะมา
ที่ส่งไฟฟ้า
ฮึบโอ้โห พี่เปิดพี่ก็สวยเอาเฮือ
พี่แก
<laughs>
ไม่นะ
เฟรมไม่นะเฟรมไม่นะโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ
ไม่เลย
อะไรวะน่ะอ๋อฟ้าผ่า
เออ
สีแดงคือสีอับโชคคนเปิดให้หมดไปก่อนว้ายว้าวโอ้โห
เจอไปอีกแล้วไป
Oh no Oh no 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 no
พี่เกตตาย
เออโอ้โหพังพังพื้นพัง พื้นพัง พื้นพังว้ายโอ้โหมันกลับมา หมูหมูหมูโอ้ดูของเฟรมดีกว่าดูของเฟรม
ทุกของได้หมดเลยอ่ะกล่องสีฟ้า
หิวแล้ว โอ้ยมา ต่อสีน้ำเงินโอ้โหทุกคนพี่ไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วตอนนี้
โอ้โห
อุ้ย
ช่วย
โอ้โห
หมูอีก หมูเยอะจังเลยฮัลโหล
ใช่แล้วก็กล่องที่เปิดได้จากกล่องอื่นๆก็ทุบให้หมดนะคะ ฮึบ
เฮ้ย
โหโอ้โหทุกคนได้เยอะไปไหมเนี่ย หมูเพียบเลย
งูอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
สวัสดีบู
เดี๋ยวนะ
โอ้กอดโอ้โหโอ้โหวายวายวาย
โอ้
ลงไปให้หมดลูกลงไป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 
<laughs> เฮ้ย
ลงไปลงไปเออลงไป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 เออลงไปลงไปลงไปเออเอาลงไปลงไปลงไป
ฉลาดอะ
เออลงไปให้หมดลงไปให้หมด ลงไปอีกลงไปเออโอเค
เดี๋ยว
เก่งมากเก่งมาก
ใจด้วยใจด้วยใจด้วยออกไปเลย
โอเคพี่เกตเรามีทางกันแล้วนะพี่เกตเรามีทางแล้วเราเฮ้ย
ได้ได้ได้
เดี๋ยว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 
หุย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  ว้าว
พี่เกตต้องได้ของดีแน่ๆเลยเกิดอะไรขึ้น
ว้าวชุดแอดอังกางเกงเดชูหู เดี๋ยวบูมทำอะไรลูกบูมทำอะไรเห็นใจพี่บ้างลูกทำอะไรเห็นใจว้ายมันมองหน้าพี่
ไม่ได้
ไอ้ยะ
<laughs> มีธนูอยู่มีธนูอยู่เดี๋ยวช่วย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ พี่แทบจะไม่มียืนในที่ยืนในสังคมแล้ว
โอเคช่วยละ
3 อันนะ
มันจะเยอะเกินไปแล้วขอบคุณมากเลย ได้บล็อกแล้วสีชมพูว้าวฉันก็ได้เหมือนกัน
ดีงามมากพี่
ได้แล้ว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 
ชักเริ่มรำคาญชักเริ่มรำคาญอันนี้ละชักเริ่มรำคาญละ
รำคาญพี่เหรอ
รำคาญหมูเนี่ยดูมันดูมัน
น่ารักโหน่ารักจะตายไป โอ้พี่แต่อะไรวะทุกคน เอ้ยพี่บิ๊กโอเค ได้ได้ได้เจอแล้วเจอแล้วไปกัดมัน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 
แล้ว แล้วเอามันมาฝั่งเอามาฝั่งนี้ทำไมเนี่ย
กัดมัน มันวิ่งไปพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย น่ารักออกมาเปิดต่ออู้ อู้ใจอีกแล้วได้ไข่มันอีกแล้วอู้ อู้
น้ำก็ใช้น้ำให้เป็นประโยชน์
โอ้ TNT ร่วงอู้น่ารัก พี่ได้เอ็กซ์ลอดได้จิ้งจอกมาเพียบไปหมดเลยแล้วก็ได้ระเบิด โอเค
โอ้ขอ
ว้าวอู้ เฮ้ยสีเหลืองของดีเฮ้ยสีเหลืองของดีทุกคนว้าว
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยสีเหลืองของดี โอ
เดี๋ยวนะ
้
เก็บของที่ไม่ใช้เข้าแป๊บ
โห เฮ้ยสีเหลืองของดีจริงๆ โอ้ my god
งั้นของดีเราต้องเปิดไว้สุดท้าย
ที่หมดแล้วไงพี่ก็เลยต้องเปิดแล้วอู้ โอเคหมดแล้ว โอเคเฟรมหมดยังเฟรมเปิดหมดยัง หมดแล้วนะอ่ะทุกคนงั้นเราพยายามแต่งตัวให้
ยัง
full option กันเถอะยังเหรอ
ใจเย็นพี่
ยังไม่หมดเลยอ่ะมัน
ใจเย็นพี่ยัง ไม่หมดเลยพี่
ดรอป มัน drop เยอะมากเลย
อ่ะ ได้งั้นเดี๋ยวพี่ขอทำอุปกรณ์ของพี่ให้เลิศกว่านี้นิดนึงพี่มีรองเท้าเหล็ก
เอากางเกงกับหมวก
พี่มีรองเท้าเหล็กกับกางเกงหนังเหลืออยู่เอาไหม
ไป
จังหวะนี้ครับกล่องมาก่อนกล่องไม่พอ
อ่ะพี่โยนไว้นะ นี่กับกางเกงหนังโอเค เรียบร้อยค่ะทุกคนแล้วก็เรามีที่จุดไฟแช็กแล้วเราวางระเบิดจุดไฟแช็กได้วางน้ำมีอู้
แต่
ของฟูมาก
แต่ คิดนะเนี่ย
โอเคพี่ต้องทำอาวุธเพราะตอนนี้ดาบพี่มันยังดาบไม้โง่ๆลูกเอ็กซ์ลอตเกิดตรงนี้เหรอโอ้โ
ใช่ใช่
อีกตัวอยู่เฮ้ยนี่ไงอีกตัวอยู่ที่มือเหมือนกัน
ห เฮ้ย
เราจะพกมันไปด้วยเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย อ่ะพี่เอาไปด้วยก็ได้อ่ะอยู่ในมือพี่เอ้ย
นี่ นี่นี่อีกตัวหนึงนี่อีกตัวหนึง
เอาใครเอาใครเอาใครเอาเก็บไปเก็บน้องไปไปสู้กับ
อ่าโอเคก็ได้
เก็บไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทางนู้นเฟรมต่อทางไปเลยค่ะเฟรม อุ้ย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 มันจะผลักเราล่วงไม่ได้ <laughs> โอเคเฟรมหันหลังทุบ
อ้าว
กระจก เข้าไป
โอ้ยโอ้ย
โอเค
เกือบจันตกแล้ว
ทุกคนกล่องเรืองแสงได้โอ้ใครก็ได้สร้างมันให้พี่หน่อยเถอะ
ระวังนะ
เอาแล้ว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 วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
เอา เอาเลย
โอ้ เอา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เต็มอยู่บนกล่องเลย
เอาแล้วเอาแล้ววางผิดอีกแล้ว
อ่ะอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ่ะหนูไม่ก็ได้
ว้ายตายแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะทุกคนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทุกคนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
บูมฉันเกลียดแกมากตอนเนี้ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทุกคนไม่ต้องกลัว
โอ้โหพี่เปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบอุ้ยมันฆ่าจิ้งจอกพี่เฮ้ยจิ้งจอกจัดการจิ้งจอกจัดการจัดการมันจิ้งจอกลูกเอาเลยลูกจิ้งจอกเอาเลย
ทุกคน
เอาเลยลูก
เราลืมคราฟเกาะ
จิ้งจอกดี
เหมือนกันเลย
จิ้งจอก เอาเลยลูก เอาเลยจิ้งจอก
หูตีไม่เข้าเลยอะ
จิ้งจอกเอาเลย
มันต้องเป็นคนที่มีธนูอ่ะ
เออ
มันต้อง
โอ๊ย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  เอ้ยตัวอะไรมันกัดพี่วะอ๋ออีหนอนอีหนอน อีหนอนอีหนอน
เราต้องมีธนู
โอเคทุกคน
อ๋อ
เอาแล้วพี่มีคนเดียวด้วยธนูอ่ะทุกคน
ใช่ไงพี่โอ้
เอ้ยเอ้ยมี
ย
เออยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วหุยหุยมันทำลายบล็อกเธอว่ะ โอ้ยโอ้โห
ใจสั่นเลยนะหนูว่าโอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว หมาจิ้งจอกไม่ช่วยอะไรเลยหมาจิ้งจอกไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่แต่บอกหนูก็ทำไม่ได้แม่
หมาจิ้งจอกไม่ช่วยอะไรเลย
โอ้ย
ยิงมัน ยิง
ทุกคน
ตีเลือด
มัน
ทุกคน
หืม
ได้เวลาละ
ตีเลือดอ่ะ
ว้ายไม่นะ
แต่มันจะทำร้ายเรามากกว่าไหมอ่ะ
ทำ มันยิงกันเองไหมอ่ะมันจะสู้กันไหมอ่ะ
เออ
นั่นแหละ
เองได้นะ
โอ้ชิบหายแล้ว
มันสู้กัน มันสู้กันไหม
ต้อง
มัน
โอ้ย
ให้
ไม่สู้กันพี่
ไม่ต้องให้ไอ้นั่นมาตีก่อนอ่ะมันถึงจะตีอ่ะ
โอเคพี่ไม่รู้หรอกพี่หลบก่อนแล้ว ตอนนี้พี่จะตายเพราะจิ้งจอกแล้วเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงกันเอง
ยิงกันเองยัง
มันยิงกันเองแล้วยิงกันเองแล้วยิงกันเองแล้ว
เออโอเคมันยิงกันเองแล้วดีมากดีมาก โอ้ย
เสื่อมว่า ไม่เสื่อม
ใครฆ่าเบสใครพี่นี่แหละจะเป็นจอมฆ่าเบสเองเบสเต็มไปหมดเลยเออโอเค ฆ่าเบสฆ่าเบส
เฮ้ย
โอ้
วิเทอร์เอาหนู
อย่าให้มันหลุดดิ
วิเทอร์เอาหนูวิเทอร์เอาหนู
วิเทอร์เอาหนูวิเทอร์เอาหนูเคได้พี่จะคิดดีๆ
แล้ว
มันใกล้แตกแล้วนะวิเทอร์นะ โอเคได้ ติด bug นะติด bug นะติด bug โอเคติด bug ไประเบิดตุ้ม ตุ้มเออหุยทำลายเยอะเหมือนกันนะกำจัดมัน
เกต
โอ้ตายแล้ว
เยอะอยู่
เลือดเหลือหนึ่งหัวใจพี่เกตเลือดเหลือหนึ่งหัวใจ
พี่ผ่านแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้
เอาบุกเอา ตีอยู่ ตีอยู่
เออตีมันตีมัน
ตีอยู่
เออตีมัน
ก็ตายแล้วเนี่ย
ตีอยู่
พี่ตีด้วยพี่ตีด้วยตีมันตีตีเออตายยังตายยัง
ตายแล้วปะ
ตายแล้วเย้
ใครได้ Nether Star อ๋อนี่ไง
เอ๊เอ้ยโอ้ยเรียบร้อยค่ะทุกคนพี่ได้กุหลาบเหี่ยวมานะคะ โอเคเอาวิเทอร์ยังอยู่เหรอ
ว่าป้าหนูหมายถึงเบสครับใช่
อ๋อเบสยังอยู่โอเคโอ้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะพูดเลยว่าเดือด เดือดเลยเดือดเดือดแบบเกือบตุยเย่ <laughs> โอ้ยกินข้าวแบบ ยังไงวันนี้นะคะพวกเราทั้ง4คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมา Lucky Island แล้วก็มาปราบหรือว่ามาแข่งอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากให้พวกเรามาทำอะไรนะคะก็เขียนคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้กันด้วย ปลดปล่อยน้องสู่อิสรภาพ <laughs> อิสรภาพจริงป่าวะเนี่ย โอ้ยรักก่อย
น้องจะไหลตกไปไหมพี่
น้องจะไหลตกน้ำตกพื้นไปไปอุ้ยน้องน่ารักจริงอะ
อีนี่ดิเป็นซากศึก
น้อง เออน้องไม่ร่วงน้องฉลาด
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ